สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ใส่พอดีเลยเนาะ
มื้อนี้มาถึงงานแต่เว็นครับ ห่างพักห่างจากงาน 2 กิโลครับ อากาศดีเลยครับมื้อนี้ วัดโพนตาล วัดโพธิสมภารครับ ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย
แต่ว่าถ้าเป็น 2XL นะครับ 2XL
หน้าเวทีมีเสื้อให้เลือกครับ
ทักไปที่รัตนาพรแบรนด์นะครับ
หรือพี่น้องอยากได้บ่ได้มาหน้างานก็ทักทางเพจได้ครับ เพจรัตนาพรแบรนด์ครับ อยากได้สีใดไซส์ใดทักได้เลยครับ ส่งถึงบ้านเลยครับ
พี่ทิ้งนะ งั้นพี่จะให้อยู่ดีนะ
สวัสดีครับ
เอ้ยพี่รู้อะไรอ่ะ กูนี่
สถานที่อยู่ในนาครับ หลังวัด
XL 1 L 1 แดง
ครับผมเสื้อตัวละ 350 คอลเลคชันใหม่นะครับ
มีลายเซ็นพร้อมครับ
สีเขียวครับผม
ซื้อปั๊บได้เซ็นนำครับมื้อนี้
เซ็นเลยนะครับผม
เจ้าของแบรนด์มาเองครับ
ขอถ่ายรูปนะ ได้บ่ไอที
นี่ถ่ายกับพี่อุ๋งอิ๋งแม่เขา
ไซส์ S ก็ 350 ครับผม
การตลาด
ตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ตัวละ 350 ครับผม
แม่มีพลาสเตอร์ปะ
หือ
มีพลาสเตอร์ปะ
บ่มี ถามแม่เบิ่ง
สวัสดี FC 1,488 ท่านด้วยนะครับ
หน้าเวทีครับ พี่น้องมาปูสาดเต็มแล้วครับ
เดี๋ยวกำลังตัดสินใจ เดี๋ยวเงินซ่อนไว้ว่าเท่าไหร่เราจะซื้อของ
มีซ่อนเงินด้วย คลิปนี้นะคะ
เอาละ
ตกลงจะเซ็นหรือไม่เซ็น
คลิปนี้ไม่ทันแล้วครับ อันนี้ไลฟ์สดทั่วประเทศแล้วครับ ไลฟ์สดทั่วประเทศแล้วครับผม ไม่ทันแล้วครับผม
มีเลือกได้นะ
ได้ เอาเสื้อเอาเสื้อ แล้วก็พยานในไลฟ์สดตอนนี้ 1,500 ท่านครับผม
FC ไลฟ์สดเตรียมแบบทักแชทแล้วตอนนี้
โอ้ เอาสีน้ำเงินเอา โอ้ย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ในไลฟ์สดเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะไม่เคยมีใครซ่อนเงิน
เสื้อสวยๆมาแล้วจ้า คนขายกับงาม คนใส่ถ้าใส่แล้วหมาเลยนะจ้าแม่
โอ้ยพี่น้อง ซื้อสามเอามาเป็นหยังบ่หยังใส่ยาไม่มา
ค่าปิดปาก
ตอนให้เพื่อนเดี๋ยวเขาจะ FC เจ้าเนี่ย
ครับผมที่ตามตลอดครับครับครับ
เขาเป็น FC เจ้าน่ะ
เขียวมีแต่ L
เขามากเลย
ตัวนี้นะ
เขามากเลย
ตามทุกที่เลยค่ะ
สวยๆเด้อ
อีกท่านึงเร็วๆอีกท่านึง
ที่จะเกตด้วยเนาะ
พี่อุ๋งอิ๋งให้แม่เข้ามาหักเลย
เป็นเลยครับ
เขาเป็น FC
โอ้ยพี่น้องครับปวดพวกม่วง สี่ตัวได้แบบครับผม เงียบใช่ไหม
คาดว่ามื้อแลงก็ จะ ล้นสนามครับ
ตอมตอม
ใส่ได้รุ่นมันใส่ได้
มาไทยกับพี่ ให้ย่ายไทยให้ย่ายด้วย ตอมแล้วตอมแล้วมาไทยให้แม่ได้แล้วเดี๋ยวมาไทยก่อน
อยู่ใส่สาวหมอนอิงนะวู้
ค่ะงามบ่ได้ปัญหาเรือนี่เดี๋ยวเอาไปไทยอีกเดี๋ยวอีก
สะออน นี่ละไม่เกาเสียนี่ละย้ายน่ะ
หัวของแก้มก็ได้เอาไปได้ไหม
ตอม
ไทยให้เราไทยให้
สีเหลือง
ไทยเถอะ
ใส่ย้อนมา
น้อยเป็นตาหักอีหลี
นี่
ไทยดีแล้ว
แม่เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ทีละท่านนะครับได้ถ่ายทุกคนครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคนสวย โอ้มีสมบัติลูกเจ้า
เรียบร้อย
ผู้ไทยกับผู้งามไทยคู่เลยแม่ไทยคู่ บ่ทำกับพ่อละ
เอาไปแล้ว
มาซื้อเสื้อมา
เหลือสีม่วง
ยังไม่น้อย โอ้เงินเสื่อมเนี่ยสนี่แล้วมีสี
ความดีคอยกันนี่
เดี๋ยวผมจะซื้อซอยเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเชียงใหม่ก่อน
บังเสียงไว้ก็เอาออกมาเบิดแล้ว
นอกจาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คือตั้งใจมาซื้อ
ถ่ายเพิ่นใหม่เนี่ย
ไทยไทยไหม
ไปเสียงไว้กัน
มันนั่นตัวว่ะมันเขา เมื่อกี้มัน
มันบ่ชัดบ่ครับ
บ่จะมันในไทยมันกดตัวนั้นตัวเดียว
มันในไทยบ่
จ้า
แม่กับผู้สวยเนาะ
<laughs>
ป้าคือแม่ขึ้น
ขอบคุณค่ะ น่ารักไหนซุ่ม 60ขึ้นแล้วตัวนี้ลูกทางมวนของมาก
สวัสดีครับ
ซื้อแล้วหมาได้ไหมน่ะ
ครับผมสวัสดี FC
อุ้ยเจ๊
นี่นะครับผมเสื้อซื้อวันนี้ใส่แล้วหมานนะครับผม เจ้าของแบรนด์การันตีเองเลยนะครับ ใส่แล้วหมานนะครับผม ก็พอ
ครับ พี่น้อง FC มาปูเสือถ่าแล้วครับ
ตายเห็นแล้วเนี่ยเอากระเป๋ามาบ้างให้
เวทียังบ่เสร็จครับ
อันไหนให้ป้าเสืออุ้งยิงอ่ะกระเป๋าป้าน้องเพชรแม่เพชรนั่นน่ะเอาเลยค่อยบัว มักได้อน่ะ เดี๋ยวมาน้ำพูนี่นะพาติดตามมัน
ใส่แล้วหมานนะครับ
ใส่ยักษ์โตครับ
ฮะ
ใส่ยักษ์โตครับ
ไอ้สอง
ขอบคุณครับ
เอาทีเดียวเอาทีเดียวดีกว่า
ว้าย ก็เห็นได้ยินแต่เสียง
โจเดียวเนี่ยครับ
เสียนได้บ่
เห็นบ่ได้
บ่ไรเสียนไม่รู้ โอ้ ยข้ากระไดเนาะ
ค่ะว่าเส้นด้วย
อันนี้แม่ค้าถามไวตอบไวนะครับผม
ไม่หมายถึงเซ็น
เซ็นชื่อเซ็นชื่อได้ครับ
ว่าให้เซ็นจ้า
ป้าโดด ถึงขั้นโตนห่านเนาะ
มื้อแลงครับ
ลากสายที่
อย่าลืมอย่าพลาด วัด
ที่ว่าสายไฟอยู่ทั้ง
โคนตาล ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองครับ จังหวัดหนองคาย แล้วก็มื้ออื่น ทีมงานสาวน้อย2ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ตอนนี้ก็ ทีมงานสาวน้อย2ก็มาหลายแล้วครับ
คนละครอบครัวเนาะเวลา
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ